ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ อขอบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้ตั้งใจทำเพื่อเป็นธุรกิจอะไรนะครับแต่ต้องการทำเพื่อ อา อยากบอกเล่าแล้วก็เหมือนกับว่าทำให้ผู้ที่ช่วยเป็นการช่วยมากกว่าช่วยให้ผู้ที่กำลัง เจอปัญหาเหมือนผม หรือว่าเพื่อนญาติเป็นอยู่แล้วก็ไม่ต้องไป ทดลองผิดๆถูกๆหลายๆแล้วก็เสียเงินมากมายบางครั้งนะครับ ผมก็เลยเอาประสบการณ์ตรงนี้มาเล่าแล้วก็ตรงเผื่อว่ามันจะได้มีประโยชน์กับ คุณนะครับคือเรื่องที่จะพูดก็คือจริงๆเป็นเรื่อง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 ฮิตก็ได้นะครับเพราะว่าทุกทุกคนมักหลายๆคนก็ได้ครับมักจะเจอกันอยู่แล้วในในแวดวงโดยเฉพาะผู้ที่สูงอายุหน่อยก็จะเจอนะครับ ก็คือเรื่องของอาการกรดไหลย้อนนะครับแต่แต่ถ้าเราจะพูดไปกรดไหลย้อนก็เป็นเรื่องปกติฟังแล้วมันก็เห็นฟังกันอยู่บ่อยแต่ กรดไหลย้อนมีอยู่หลายระดับ นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ถ้าเมื่อไหร่คุณไปเป็นกรดไหลย้อนระยะระยะสามระยะสี่ผมว่ามันก็ทรมานนะตรงนี้นะครับแล้วสาเหตุมันมีมากมายถ้าดูกรดไหลย้อนนะครับหนึ่งอาจจะมาจากการที่เราสูงอายุประสิทธิภาพของการย่อยอาหารของกระเพาะเราต่ำลง น้ำดีที่ตับผลิตมาก็อาจจะไม่เข้มข้นเหมือนกับคนหนุ่มสาวทำให้การย่อยอาหารเกิดการตกค้างและเกิดกรดแก๊สอันนี้ก็สาเหตุหนึ่งแต่อีกสาเหตุหนึ่ง ก็คือเรื่องการพฤติกรรมเพราะหลายคนอาจจะ ลงไปที่พฤติกรรมการกินกินแล้วกินแล้วนอนเลยอะไรประมาณนี้ไอ้นั่นก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ล่าสุดผมได้เจอแพทย์ผู้ที่รักษาโรคพวกนี้นะ ประเด็นอีกอย่างหนึ่งที่ เป็นกันเยอะและก็ผมเองผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นประเด็นหลักก็คือเรื่องความเครียดครับ หลายคนพูดถึงความเครียดเครียดในการทำงานเครียดเรื่องเครียดโน่นนี่สารพัดครับตัวนี้มันจะทำให้เร่งให้เราเกิดกรดไหลย้อนเพราะเหมือนกับว่าเครียดมันจะ เคยได้ยินคำว่าเครียดลงกระเพาะอะไรประมาณนี้ครับ ผมเองก็ มีอาการเหล่านี้อยู่นะครับ มีมาหลายปีจริงๆมีเริ่มอาการเริ่มต้นทีแรกผมขับรถนะครับก็จะเกิดอาการหาวสามนาทีสี่นาทีหาวออกมา ไม่ใช่เรอนะครับคือหาวเหมือนกับว่าลมออกมาไม่ได้ง่วงนอนด้วยนะครับเป็นอย่างเงี้ยแต่ก็คิดว่าเออปกติไม่มีอะไร แต่พอนานเข้าบางคราวพอเครียดหนัก ก็เริ่มรู้แล้วว่ามีอาการเอ่อเหมือนกับว่าแสบท้อง อะไรขึ้นมาวูบวาบที่ท้องร้อนวูบวาบขึ้นมาเป็นบางครั้ง หลังๆมาก็เริ่มมีอาการท้องอืดขึ้นมาด้วยบางครั้งมาจุกมาแน่นบางทีกินก็รู้สึกแน่นเช้าขึ้นมาบางทียังรู้สึกแน่นอยู่เลยตรงนี้ นะครับเมื่อมันเป็นเป็นเป็นมาหนักเข้าหนักเข้านะครับมันถึงขั้นที่ว่าทำให้ท้องผูกพอท้องผูกแล้วมันจะมาปวดหัวพอปวดหัวแล้วมันปวดตามข้อตามกระดูกผมก็คิดว่าเฮ้ยแบบเนี้ยรู้มารู้ตัวว่าเฮ้ยมัน อันตรายเลยแบบนี้คืออยู่แบบคิดว่าเป็นธรรมดาไม่ได้แล้วนะครับเขาเริ่มหายามามากินมาช่วยธรรมดาครับเวลาเรามีอาการท้องอืดช่วยย่อยคือแน่นท้องก็จะหายาตามร้านเภสัชก็คือพวกนี้ครับ พวกยาน้ำของฝรั่งเลยแล้วครับพวกนี้นะยี่ห้อดังอยู่ในทีวีเป็นน้ำสามร้อยสี่สิบบาทซื้อมากิน ก็ไม่ได้ผลอะไรเท่าไหร่เขาบอกว่าบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อย ก็ไม่ค่อยได้ผล ไปบ้านลูกค้าบ้างอะไรบ้างเขาก็แนะนำยาที่ว่าดีก็คือเป็นยาเม็ด เป็นของนอกของญี่ปุ่นเลยนะครับยี่สิบเม็ดเจ็ดร้อยห้าสิบบาทตรงนี้ก็กินก็ยังไม่ได้ผลเท่าไหร่นะครับ ต่อมาก็มาฟานหาพวกยาเกี่ยวกับขมิ้นชัน ขมิ้นชันก็บอกว่าเป็นขมิ้นชันสกัดเป็นขวดนะครับขวดเล็กๆ เข้มข้นหมื่นเท่า พร้อมกินด้วยยาเป็นเม็ดเอามากินก็ได้ผลเล็กน้อยแต่ก็ยังไม่ได้เห็นภาพชัดนะครับ ทำยังไงครับเพราะเมื่อเมื่อกินแล้วอ๋อแล้วก็มาลองบางคนก็บอกว่ากินกล้วยน้ำว้าครับดิบๆหั่นเป็นแว่นแล้วมากินกับน้ำผึ้ง น้ำผึ้งรวงน้ำผึ้งป่านะครับ เข้ากันไปกิน ก็โอเคแต่เมื่อกินตรงนี้ก็รู้สึกว่ามันลำบากในลำบากในการต้องเตรียมต้องทำอะไรก็เลยไปซื้อกล้วยน้ำว้าผงจาก Lazada มากินได้ระยะหนึ่งแต่ก็ดีขึ้นเล็กน้อยแต่ก็ยังไม่ค่อยหาย ข้อวันนั้นก็ไป รูดในหน้า Facebook เห็นเขาขายยากรดไหลย้อนบอกว่าจะเห็นผลภายในสามวัน ราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทก็คิดว่าเอาว่าเพราะว่าลองมาหลายตัวแล้วอันนี้ก็ว่าสามวันถ้าไม่ ไม่เห็นผลก็สี่ร้อยเก้าสิบบาทก็ไม่ไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนตรงนี้ ก็สั่งมาดูหนึ่งกระปุกนะครับก็กินดูก็ปรากฏว่าเอ้ยดีขึ้นจริง นะครับ พอดีขึ้นจริงก็เลย ติดต่อสั่งมา สั่งสั่งมาหนึ่งโหลก็คือพอผมดูนะครับคือที่ผมดูใน Facebook อ่ะคือ มันดูแล้ว ผู้ที่ขายใน Facebook เขาไม่ใช่เป็นบริษัทผู้ผลิตเขาเป็นเพียง บริษัทที่จำหน่ายแต่เขาสั่งมาจากอีกที่หนึ่งเป็นผู้ผลิต ผมก็เลยสามารถติดต่อกับผู้ผลิตพูดคุยกับเขาได้แล้วก็บอกเขาว่าต้องการเอามาทำอะไรอย่างไรเพื่อขอในราคา ต่ำลง เขาก็ ยินยอมที่จะส่งมาให้นะครับครั้งแรกได้มาหนึ่งโหลก่อน นะครับครั้งหลังสุดนี้ก็ขอเพิ่มเข้ามาว่าเออให้ให้เพื่อนฝูงได้ให้อะไรด้วยนะครับก็ขอมาหนึ่งร้อยกระปุกตอนนี้นะครับก็ของก็มาถึงแล้วนะครับแต่ทีนี้ที่จะเล่าต่อคือเรื่องของไอ้กรดไหลย้อนนี่คือจริงๆผมมีประสบการณ์คนที่เป็นหนักวันนี้ก็คือคนในบ้านก็คือแม่ยายผมเองแม่ยายผมเมื่อก่อนแกก็มีอาการนี้แต่เราไม่รู้นะครับแกก็มีการแสบร้อนท้องอะไรพวกนี้จุกตรงนู้นตรงนี้แล้วแกก็จะคิดว่าแกเป็นเนื้องอกบ้างอะไรบ้าง นะตอนนั้นเราก็เที่ยวพาหาหมอไปเอ็กซเรย์ไปเช็คเลือดเช็คอะไรนะแต่ก็ไม่ได้เจออะไรนะไปหลายที่ทั้งคลินิกทั้งโรงพยาบาล จนสุดท้าย นะครับจนสุดท้ายแกเป็นเยอะๆเราก็ รำคาญก็สุดท้ายมีคนแนะนำว่าให้ไปโรงพยาบาลสรานรม ก็ไปหาหมอสรานรมเขาก็บอกว่าเป็นโรคแพนิค ก็คือโรคที่จินตนาการของโรคไปเอง ก็เอายามากินก็ดีขึ้นแต่ก็ไม่หายขาดอาการของแม่บางทีแกมาบอกเราตอนเช้าแกเดินขึ้นมาด้วยอาการเหนื่อยโทรมแกบอกแกไม่ได้นอนเลย ใจสั่นทั้งคืนนะเหงื่อออกเหงื่อตกทีแรกเราก็ไม่เชื่อเราคิดว่าโรคนี้ก็คือแพนิคที่มาบอกหรือบางทีก็มาบอกว่าปวดตรงนู้นปวดข้อปวดตรงนี้นะ แสบตรงนี้จุกตรงนี้คือเปลี่ยนทุกวันก็มีอาการเปลี่ยนไปทุกวันทุกวันเราว่าอ่ะใช่แล้วอาการโรคแพนิค บางครั้งถึงขั้นนอนแผ่ นะ โวยวายหาว่าเราต้องการให้แกตายไม่พาหาหมอบ้างอะไรบ้างพวกนี้ครับ หรือบางครั้งผมออกไปทำงานพ่อที่อยู่ที่บ้านโทรบอกว่าให้พาแม่ไปหาหมออาการแรง นะใกล้จะ แรงมากเลยเราก็บอกว่า ให้อย่าไปสนใจหรอกเพราะว่าอาการนี้ก็เห็นมาแล้วว่าไม่เป็นอะไรหรอกไม่ตายนะเพราะเช็คแล้วไม่เป็นอะไร น่าจะโรคแพนิคที่คิดเอาเองแหละ แต่ ด้วยอาการเหล่านี้พอผมเอายาตัวนี้มาผมก็ลองให้แม่กินคู่กันไปด้วย ปรากฏว่าอาการแกที่เคยออกมาเช้าเช้ามาบ่นกับผมว่าเป็นตรงนู้นเป็นตรงนี้ไม่มีบ่นแล้วครับไม่มีบ่นแล้วตอนนี้เริ่มเริ่มออกทำอะไรเองได้บ้างคือเมื่อก่อนแกแกก็นั่งนิ่งนั่งอะไรเงี้ยถ้าไม่เจ็บนะก็ไม่บ่นนั่งแต่ตอนนี้เริ่มเห็นกวาดขยะเริ่มเดินออกข้างนอกเริ่มเดินไปบ้านข้างๆได้บ้างจาก สามสี่ ปีที่ผ่านมาครอบครัวเรานี่คือเครียดเครียดกับแม่นี่แหละกับโรคของแกและทำให้คนทั้งบ้านเครียดกันทั้งหมดเพราะแกจะ บ่นบ้างหาว่าไม่พาอยากให้แกตายบ้างอะไรเงี้ยก็คือสารพัดนะครับแต่ตอนนี้ดีขึ้นด้วยด้วยด้วย ไอ้ยา ไอ้ สมุนไพรตัวนี้ครับชื่อว่า เป็นยาขับลมนะครับเป็นยาขับลม ของ พันทิพย์โอสถนะครับที่ผมคุยกันมาเขาจดทะเบียนเป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับสามารถจะกินได้ ต่อเนื่องได้นะครับเพราะเป็นยาสามัญประจำบ้านการกินก็หลังจากกินอาหารเสร็จกินไปสามหรือห้าเม็ดถ้าแรกๆแนะนำให้กินห้าเม็ดนะครับเป็นสมุนไพรอัดเม็ดแห้งนะครับอัดเม็ดไม่ใช่ลูกกลอนนะครับคืออัดเป็นเม็ดแห้งๆถ้ามาดมก็หอมๆเท่าปลายนิ้วก้อยนะครับตรงนี้นะครับในหนึ่งขวดเนี่ยจะบรรจุอยู่หกสิบเม็ด นะครับในหนึ่งขวดจะบรรจุอยู่หกสิบเม็ด แล้วก็ ถ้ากินนะครับผมว่าก็ประมาณสามวันเหมือนกับว่านะจะเริ่มจับต้องได้ว่าอาการเราดีขึ้นคนที่มีอาการเหล่านี้แล้วถ้ากินเรื่อยๆก็ไม่มีปัญหาช่วยลดการท้องผูกด้วยทำให้ถ่ายให้ขึ้นเพราะมันประกอบด้วยขมิ้นชันส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็มีสมุนไพรอีกหลายตัวนะครับ สมุนไพรที่ที่มีส่วนผสมนะครับตรงตรงนี้ นะครับ เพราะนั้น ก็เลยมาบอกกล่าวกันว่าเออถ้าใครมีเพื่อนมีญาติมีพี่มีน้องมีคนในครอบครัวอยากจะแนะนำตัวนี้นะครับ ถ้าใครต้องการก็ตอนนี้ผมก็พอมีของที่เขาส่งมาให้ในราคาพิเศษหน่อยหนึ่งนะครับ ก็สามารถจะ ติดต่อได้นะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับก็ขอแนะนำนะครับบอก บอกเพื่อเหมือนกับว่าเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะครับเพราะว่าทั้งตัวเองทั้งครอบครัวก็ทรมานกับเรื่องนี้มาหลายปีผมเองก็เป็นแต่ตัวผมเองก็เอออีกอย่างที่อยากจะพูดก็คือพวกกรดไหลย้อนส่วนมากมันก็มาจากกระเพาะอาหารด้วย ผมเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว กับมีอาการแบบนี้ครับอืดเหมือนกันก็ไปหาหมอปรากฏว่าไปส่องกล้องครับไปส่องกล้องที่ กระเพาะส่วนบนมาเขาส่องกล้องเข้าไปก็ไปเจอเชื้อ H. ไพโลไรเชื้อตัวหนึ่งซึ่งมันเขาบอกหมอบอกว่าจะมีอยู่ในทุกคนแต่ว่ามันจะออกอาการหรือไม่ขึ้นอยู่กับ ปริมาณของมันด้วยผมเจอเชื้อตัวนี้เล่นงานเข้าไปนะเขาผนังกระเพาะนี่ burn ไปเลย burn คือแค่แทบจะย่อยไม่ได้นะ หมอจ่ายยาโรงพยาบาลตรงนั้นกรุงเทพหาดใหญ่จ่ายยามาเป็นผู้ป่วยนอกนะ ชุดละ สามพัน กว่าบาทนะยาแพงกินต้องกินต่อเนื่อง สี่ห้า เดือนอ่ะ หมดไปเป็นหมื่นอ่ะ แล้วค่าส่องกล้องอีกนะครับ หายทิ้งช่วงมาเป็นสิบปีก็เริ่มมีอาการผมก็ไปส่องกล้องลำไส้ส่วนล่างอีกก็ลำไส้ก็ส่องกล้องไปก็ไม่เจอเนื้องอกอะไรนะแต่อาการเนี้ยจุกตรงนี้แต่ผมรู้ว่าผมมันอาการหลักคือมาจากเรื่องเครียดเรื่องงานเรื่อง ปัญหาเรื่องงานแหละส่วนใหญ่ทำให้เกิดอาการนี้ ค่อนข้างจะเรื้อรังนะครับถ้าท่านใดสามารถจะกินยาแล้วก็ลดความเครียดได้ผมว่าก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับแต่ปัญหาหลักคือยานี้ช่วยได้ มากทีเดียวครับขอแนะนำนะครับตรงนี้ นะครับชื่อยาขับลมนาจาพริกไทยของ พันทิพย์นะชื่อพันทิพย์ พันทิพย์โอสถซึ่งเขาอยู่ที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับ นะครับขอบคุณนะครับขอทำคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ